วันนี้เป็นเรื่องของการถ่ายทำลูกโป่งในงานสังสรรค์ต่างๆค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> ผลิตลูกโป่งแล้วก็ทำ
รับจัดซุ้ม
ค่ะ หลายเรื่องค่ะ จัดซุ้ม ใครมีงานแต่งงานงาน อะไรที่มันค่ะ
งานวันเด็ก
งานวันเด็ก
งานเชงเม้ง
<laughs> เดี๋ยวเราลองมาคุยกับ
งานปีใหม่
คุณอ้อยนะคะ คุณอ้อยลิลลี่ค่ะ ว่ารู้สึกว่างานนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ คือพอเราเกษียณเสร็จนี่นะคะ เราแบบว่าต้องการอีเวนต์นะคะ เราก็เลยไปร่วมจัดทำลูกโป่งปรากฏว่าฝีมือเราเลิศมากค่ะ เราก็เลยมีคนมาจ้างเราทำตอนนี้ 28 งานแล้วค่ะ
เหรอคะ
งานละ20,000ค่ะ
โอ้โห
นี่เราออกบูธใช่ไหมคะ เราออกบูธใช่ไหมคะ
ต่อไปเราก็เป็น
ค่ะเรา
ใช่ไหมคะ
โอ้คุณอ้อยคะสุดยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ เรามี connection เยอะมากค่ะ
ค่ะที่ยะลาเราไม่เห็นเลยค่ะ
อะไรนะคะ
ถ้าติดต่อให้ติดต่อใครได้คะ
ชมรมไทเก๊กค่ะ
ค่ะโอเค
ค่ะพี่จินดาค่ะ
ค่ะ ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ